มีเรื่องดีๆเว้าสู่กันฟังเด้อค่ะ พอดีมีคุณพ่อท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะโชคหมานตลอดจ้ะ แต่ว่าเพิ่นมีหยังเพิ่นจะส่งไลน์ให้แม่พิมพ์ตลอด แต่ว่าแม่พิมพ์ก็บ่ค่อยเชื่อเพิ่นดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะเป็นคนมีเซนส์เนาะค่ะ คันเพิ่นเล็งเลขตัวใด หรือว่าเล็งรถคันใด เลขจะออกตลอดจ้ะ ที่แรกก็บ่เชื่อเพิ่นเด้อค่ะ แต่ว่างวดนี้เชื่อคักเชื่อแน่เนาะ แม่พิมพ์ก็เลยอดบ่ได้เลยจะเว้าสู่กันฟัง แบ่งปันกันจ้ะ ถ้าได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อเพิ่นอยู่กรุงเทพฯเด้อค่ะ เพิ่นก็เป็น FC แม่พิมพ์นี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นติดตามมาตลอด แล้วเพิ่นก็มีโชคนำตลอดเด้อค่ะ มื้อนี้เลยอดบ่ได้เลยจะมาลงให้ FC เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่าได้โชคได้ลาภนำพ่อเฮา ส่วนมากเพิ่นจะมีเซนส์ เพิ่นจะเห็นตัวเลข เกี่ยวกับรถ ถ้าฝันเกี่ยวกับรถยามใดนี่ เพิ่นจะจับจุดได้ค่ะ เพิ่นก็ตามบ่เกินสองงวด งวดที่สามนี่ก็คือเข้า หรือบ่ก็ออกภายในงวดที่แรกหรือที่สองนี่ล่ะจ้ะ แต่เพิ่นเว้าสู่แม่พิมพ์ฟัง แม่พิมพ์ก็บ่อยากเชื่อเนาะ แต่ว่าก็เชื่อแล้วล่ะ ตอนนี้เชื่อสนิทเลยจ้ะ เพิ่นฟันธงให้มายามใดมันจะออกตลอด เดี๋ยวมื้อนี้จะลงให้เป็นแนวทาง FC เนาะค่ะ
ทาสีเตียงจนขาปวก
พ่ออุทิศกำลังเฮ็ดหยังขมีขมันเลยจ้ะ
โอ้ย เฮ็ดเตียง
โอ้ คือได้เตียงแท้เนาะ
เตียงไปนอน เตียงอยู่เถียงนา
ไปเฮ็ดเถียงนาแล้วก็สิเอาเตียงไปไว้บ่บัดพ่ออุทิศ
เตียงเลย บ่ต้องไปยากเลย
เอิ้น FC ไปอันฉลองให้เด้อเตียงใหม่นี่ <laughs> ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเนาะ
กินตำบักหุ่งอยู่ทุ่งนานำพ่ออุทิศเด้อจ้ะ กับแม่พิมพ์
ถ้าเซี่ยวไร เซี่ยวไรขาปวกนี่เด้
ถ้าแนวขาปวกละจ้ะ
ป้องกันปวก ปวกไม่มากิน ก็จะว่า
ก็สิแม่นตัวเนาะ มันขิวปานมันก็บ่มาใกล้ แต่เฮาไปอยู่ใกล้ๆก็ยังขิวอยู่จ้ะ ลงเลขให้ FC เบิ่งเด้อพ่ออุทิศ
โอ้ย จะหาเลขอยู่นำเตียง เลี้ยวบ่เห็น
เลขอัน คุณพ่ออยู่กรุงเทพฯนั่นล่ะ เพิ่นส่งมาให้ละ
ส่งมาให้แล้วบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ย นำเลย
เพิ่นมีเส้นเด้ เพิ่นจะอันเล็งไปคันใดนี่คือแม่นโลดเด้ เลขเพิ่นนั่น แม่พิมพ์ซ้อมมาหลายงวดเด้พ่ออุทิศ แม่นอีหลี ที่แรกก็บ่อยากลงให้ FC เบิ่งดอกจ้ะ ก็ย้านมันบ่เข้าเนาะ
58 เต็มๆเลย
ซ้อมเพิ่นมานี่สองงวด เอ้า งวดว่างหันก็ 81 8118เข้าอีหลีของเรางวดที่สองนี่ก็58เพิ่นว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อเพิ่นว่า เลขออกมาแม่พิมพ์สิเป็นลมออกอีหลี
มาแม่นคักแม่น
เข้าแม่นคักแม่นแน่แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าจับจ้องที่รถคันนี้เลยแม่พิมพ์เพิ่นว่า จับจ้องจับจุดเลยเพิ่นว่า นี่เด้อค่ะงวดที่มันออก81 8183จ้ะ เพิ่นฟันธงให้แม่พิมพ์เลย ออกอีหลีจ้ะ81
18
188 358 258ก็จะเป็นคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะเพิ่นถือเต็มๆเลยเนาะค่ะ58นี่จะงวดนี้เนาะเพิ่นจะฟันธงให้ตัวนี้เด้อค่ะ FC เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ5360ขั้นนี้เพิ่นว่า งวดนี้ขั้นนี้แน่นอนเพิ่นว่าจ้ะ ตามที่แม่พิมพ์ไปตามตัวเลขมานี่เพิ่นจะเบิ่งเพิ่นจะได้โชคนำตลอดจ้ะ บ่เกินงวดที่สองเพิ่นว่า ออกตลอด แม่พิมพ์ไปหาเลขมานี่มันจะออกตามคันบ่ออกตรงๆงวดแรกงวดที่สองคือเป๊ะเลยจ้ะ เพิ่นเลยจับจุดมาให้เนาะค่ะเนาะ ที่แรกแม่พิมพ์ก็บ่เชื่อเพิ่นเด้ แต่ตอนนี้เชื่อแล้วจ้ะก็เลยว่าขอแบ่งปันโชคลาภ
FC นำมัน
ให้ FC นำมาเป็นแนวทางจ้ะเพิ่นถูกมาตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะงวดมื้อนึงเพิ่นก็จับจุดของคุณพ่อคนนี้ล่ะค่ะ แม่พิมพ์ก็เลยว่างวด ที่แล้วแม่พิมพ์ซื้อคักแน่จ้ะเลขตัวนี้919แต่ว่างวดนี้แม่พิมพ์บ่ตามออกเต็มๆเลยจ้ะ เลขออกมาแม่พิมพ์สิสลบ งวดนี้เพิ่นเลยได้คือกันจ้ะเพิ่นจับจุดคุณพ่อตัวนี้จ้ะ919 3ตัวตรงๆเลยจ้ะ เพิ่นจะเป็นคนมีเส้นแรงจ้ะเพิ่นจะศรัทธาเนาะค่ะเนาะถ้าเว้าเรื่องรถเรื่องหยังมา จะตาม แล้วก็ออกตรงๆจ้ะ นี่งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แม่พิมพ์เบิ่งว่าแม่พิมพ์เอ้ยบ่มีดอกว่ารถอิหยังสิมาชนกันคักแน่เพิ่นว่า ทะเบียนเดียวกันเนาะค่ะ รถทะเบียนเดียวกันมาชนกัน เพิ่นว่ามันก็ต้องออกเพิ่นว่า แต่ว่างวดนี้เด้อเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อแม่พิมพ์เพิ่นว่า เลขรถที่เพิ่นมาบ้านแม่พิมพ์นั่นที่เพิ่นฝันว่า เห็นพ่อที่เสียแล้วมาหามาบอกอายุพ่อเพิ่นนั่น93ปีเด้อค่ะ บัดนี้งูตัดหน้าเลขรถคันนี้ทั้งไปทั้งกลับเนาะเพิ่นมาแต่คำชะโนด เพิ่นว่าอย่าถิ่มเด็ดขาดเพิ่นว่างวดนี้ตามรถคันนี้เลยเพิ่นว่าเพิ่นย้ำมาบอกแม่พิมพ์ล่ะจ้ะ ก็เลยจะลงให้เบิ่งเป็นแนวทางให้ FC เบิ่งนำกันจ้ะ เพราะว่าถ้าผมมองแล้วว่ารถคันใดมันจะออกนี่ จะแม่นตลอดบ่เกินงวดที่สอง คุณพ่อเป็นมีเส้นเนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์เลยบอกว่างวดนี้แม่พิมพ์ก็ขอแบ่งปันเพื่อไปเป็นแนวทาง FC นำกันเนาะค่ะ ค่าได้โชคได้ลาภนำเพิ่น แต่เพิ่นเล็งคันใดก็คือแม่นเลยเพิ่นว่า เดี๋ยวจะเหตุการณ์ก็มันสิออกสามตัวตรงๆ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยจับจุดได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ถูกเทิง 19 ถูกเทิง 58 งวดนี้ เพราะว่าเพิ่นเป็นแฟนพันธุ์แท้อีหลีเนาะ พ่ออุทิศเนาะ
เอ้ย ชอบตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงเลยจะถูกเลขตลอด นี่ล่ะ บ่เชื่อแม่พิมพ์ก็เชื่อแล้วเด้อจ้ะ คุณพ่อดวงเฮง งวดนี้ก็ขอแบ่งปันเพื่อไปเป็นแนวทางให้กันเนาะค่ะเนาะ แบ่งปันโชคลาภ แต่ว่าใกล้ๆ มื้อจั่งใดก็มีอันใดตัวเด็ดก็ย้ำมาให้แม่พิมพ์ลงให้ FC เบิ่งนำกันเด้อค่ะ แต่ว่างวดนี้พ่อเฮาว่าเอาไปเป็นแนวทางก่อนนี่ล่ะ คันนี่ล่ะเพิ่นว่า
36460 บ่
5360 นี่ล่ะ แม่พิมพ์อย่าถิ่มเด็ดขาดเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นมาบ้านแม่พิมพ์เพิ่นว่า เพิ่นมาเว้าฝันให้ฟัง รถพ่อสมศรีเฮาน่ะ พ่ออุทิศ
รถแม่ตัน
รถแม่ตันนี่ล่ะจ้ะ มันบ่ทันได้ออก มันต้องออกเพิ่นว่า
ก็นำโต๊ะ 6053
5360 จ้ะ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้ะ ช่วงนี้ก็ว่างจักหน่อยแล้วเด้อค่ะ แม่พิมพ์ก็จะไปตามตัวเลขมาเป็นแนวทางให้ FC เนาะ พ่ออุทิศเนาะ
เออ นี่ล่ะ เริ่มแล้ว
พ่ออุทิศก็ทำงานแล้วแล้ว เถียงนาก็เฮ็ดแล้วแล้ว ห้องน้ำก็เฮ็ดแล้วแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ออกไปหาของดี
หาพี่หาน้องผู้เพิ่น
หาตัวเด็ดมาฝากกันเด้อค่ะ เฮาสิได้แม่นๆ บาดนี้ แต่ว่าก็ใกล้ๆ มื้อก็อย่าลืมจับตามองดีๆ เนาะ ตัวใดมันจะมา ให้เฮาเน้นๆ เอาเนื้อๆ แล้วเนาะ พ่ออุทิศเนาะ
โอ้ย เอาสิ้นๆ เลย
คือตอนนี้ก็ไปหามาก็เบิ่งนำกันจ้ะ เพื่อเป็นแนวทางไปก่อน แต่ว่าใกล้ๆ มื้อคันตัวใดมันจะแม่นอีหลีกะ
ตัวใดมันเป็นตาถืก เฮาก็เบิ่งใส่กันเอาหลายๆ
จะฟันธงให้เลยล่ะจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ตามหลังผู้ใหญ่นี่ล่ะ แม่พิมพ์ว่า ตามหลังผู้เพิ่นมีเส้น ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานจ้ะ
ผู้เพิ่นสิพาถืก
ผู้เพิ่นที่ถืกตลอดเนาะ เพิ่นเคยถูกมาตลอด เพิ่นจับจุดได้ฮอดมื้อมาเพิ่นจะซื้อตรงเป๊ะๆ เลยเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่พิมพ์ก็จะลงให้ไปเป็นแนวทาง FC ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเอาเลขของคุณพ่ออยู่ กทม. นั่นล่ะจ้ะ เอาไปลงเบิ่งนำกันก่อนเด้อค่ะ FC เด้อ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีเส้นเนาะค่ะเนาะ บัดหาเฮาได้โชคได้ลาภนำเพิ่นจ้า เลขเพิ่นน่ะจะเข้าทุกงวดเลยจ้ะ เพิ่นจะจับจุดใดเนาะค่ะเนาะ ก็เอฟซีเบิ่งนำกันเด้อค่ะ หาเฮาอันมีโชคนำเพิ่น แต่ว่าใกล้ๆ มื้อเพิ่นจะฟันธงให้ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้แม่พิมพ์ก็ลงให้เบิ่งก่อน เพิ่นว่า เพิ่นชี้จุดเลยนี่ล่ะ คันนี่ล่ะที่มันจะออก เพิ่นว่า รถคันนี้ที่เพิ่นมาบ้านแม่พิมพ์มาเล่าความฝันให้ฟัง พ่อปอเพิ่นบอกว่าบ่เกินงวดที่สองออกแน่นอนเพิ่นว่าจ้ะ ก็เลยลงให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าเพิ่นซี้มารถคันนี้ล่ะแม่พิมพ์ ตามต่อให้ดีๆ เพิ่นว่า 5360 เนาะค่ะ เลขรถเพิ่น แม่พิมพ์ก็เลยจับคู่มาให้ 536 แล้วก็ 360 เด้อค่ะ อย่าลืมตามต่อเด้อค่ะ เอฟซี 5360 เนาะ เลขสองตัวค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ ก็ตามเอาเส้นผู้เพิ่นโชคเพิ่นมานี่ล่ะจ้า เพราะว่างูอันแล่นตัดหน้าเพิ่นไปคำชะโนดเนาะ รถพ่อสมศรีกับแม่ตันนี่ล่ะจ้ะ งูตัดหน้าทั้งไปทั้งกลับเพิ่นว่า เลขรถเพิ่นนั่น 5360 เด้อค่ะ พ่อปอเพิ่นว่า อย่าลืมจับตามองดีๆ เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นจะจับตามองคันใดล่ะบ่เคยพลาดค่ะ แต่แม่พิมพ์ก็เชื่อและล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ขอบคุณสำหรับแนวทาง สำหรับตัวเลขที่พ่อปอเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ว่าจับตามองคันนี้แม่พิมพ์ ถ้าอยากได้เงินใช้เพิ่นว่า เลยจะลงให้เอฟซีเบิ่งนำกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าใกล้ๆ มื้อถ้ามีตัวใดที่รับประกันให้ล้านเปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมส่งมาบอกแม่พิมพ์แหน่เด้อ คันพ่อปอเพิ่นเบิ่งคลิปแม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นเอฟซีพันธุ์แท้เลยเด้อค่ะ ติดตามแม่พิมพ์ตั้งแต่แม่พิมพ์ทำคลิปใหม่ๆ แต่แม่พิมพ์ก็บ่เคยลงคลิปให้เพิ่นดอกจ้ะ เพราะว่ากะมันแม่นบ่ จั่งว่าแม่พิมพ์ว่า แต่ก็สังเกตมาหลายงวดแล้วก็ออกอีหลีตามเพิ่นเว้าเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็เอาตัวนี้ไปเป็นแนวทางก่อนเด้อค่ะ ก็ให้โชคให้หมานนำคุณพ่อเด้อ เพิ่นมีเส้นก็ให้เอฟซีได้นำกันทุกคนเด้อค่ะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 65 นี่ล่ะจ้ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ ไปแนมเบิ่งค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อค่ะนะ มีตัวดีเฮาก็จะจัดหนักๆ เลยเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆ ก็แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ ให้ได้โชคได้ลาภนำพ่อปอเฮาเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ